ทางรักษากรุ๊ปมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนกิจกรรมดีของทาง Brother ค่ะ กิจกรรมนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ยากไร้ ยังสนับสนุนและรณรงค์ให้คนหันมาใส่ใจสุขภาพผ่านการวิ่งด้วยค่ะ
ก็เป็นโครงการที่ดีครับที่ช่วยเหลือสังคม เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้บริษัท VST ECS ได้ทำกิจกรรมต่อเนื่อง ทำเหมือนกับ Brother ที่ทำเราก็ตั้งโครงการ กอล์ฟการกุศล เราก็ไปบริจาค ที่เดียวกับ Brother คือที่โรงพยาบาลรามาธิบดี เพื่อผู้ป่วยยากไร้ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการรักษา มะเร็ง
TVS Logistics Management ประเทศไทยนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ ที่ทาง Brother นะคะได้ให้โอกาสเรามีส่วนร่วมในการทำการกุศลการวิ่งในครั้งนี้นะคะ ซึ่งครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 11 ค่ะ นอกจากเราจะมีโอกาสช่วยเหลือผู้ป่วยแล้ว อันที่จริงผู้ป่วยก็ช่วยเหลือเราด้วยนะคะทำให้เราได้ทุกคนได้ participate ในโครงการนี้แล้วก็มีสุขภาพดี
เราตอบแทนคืนสู่สังคมนะครับ รู้สึกดีใจแล้วรู้สึกที่ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของ Brother ต้องขอบคุณ Brother มากครับ ที่จัดโครงการดีๆ เพื่อสังคม
สำหรับนักวิ่งเป้าหมายคือเส้นชัยสำหรับผู้ป่วยมะเร็งที่ยากไร้กำลังใจ และเงินสนับสนุนจากทุกท่านจะทำให้เขาเหล่านั้นผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ค่ะ
เราช่วยกันต่อชีวิตนะคะ แล้วก็ให้เขาได้มีโอกาสในการรักษานะคะ ที่ผ่านมานี่รักษาไปประมาณ 800 กว่าคนแล้วค่ะ ก็เงินที่ร่วมบริจาคกันมานะคะ ที่ทุกคนร่วมกันทำการกุศลครั้งนี้ก็เป็นจำนวนเงิน 15 ล้านบาทแล้วค่ะ
ผมอยากจะเชิญชวนลูกค้าตัวแทนจำหน่าย บุคคลทั่วไปร่วมกันบริจาคช่วยเหลือสังคมครั้งนี้นะครับ ผมหวังว่าผมจะเป็นส่วนหนึ่งของ โครงการของ Brother อีกต่อต่อไปนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีครับ
ก็ให้ตื่นแต่เช้ามาเลยค่ะ แล้วก็มาวิ่งด้วยกันค่ะ
มาร่วมวิ่งไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันกับ Brother Beat Cancer Run นะคะ
Brother at your side.